การแทนที่ภาพที่ใส่ไปแล้ว หลังจากที่เราใส่ภาพลงเอกสารไปแล้ว แต่พบว่า ภาพยังดูไม่สวยงาม ก็สามารถแทนที่ภาพใหม่ลงไปได้ ดังขั้นตอนต่อไปนี้ ใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool คลิกที่ภาพ จะเห็นว่า กรอบภาพปรากฏขึ้น กดปุ่ม คอนโทรล ดี เพื่อเปิดคำสั่ง Place เลือกภาพตามที่เราต้องการ กดปุ่ม Open เราก็จะได้ภาพใหม่ตามที่เราต้องการ